ผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Dr.PAIGAMER นะครับวันนี้ก็จะมาเซิร์ฟของตัวเอง อีกแล้ว นี่ครับ เข้ามาครับ PE เลย เข้าไปนะครับ นี่ IP นี้นะครับ อ้าวเฮ้ย อ๋อนี่ครับ IP นี้ครับ B57284 ครับ นี่ครับเข้ามาเลยครับ ผมก็เพิ่งสร้างไปนะครับ ไม่รีบเข้ามันจะเข้าไม่ได้นะครับ นี่ครับ ผมจะให้ครับทับ GAMEMODE กิโหมด1นะครับ ผมจะให้ OP ฟรีนะครับ5คนแรกครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม ให้ OP ฟรี5คนแรกเลยนะครับ ใครได้ไม่ได้ก็อย่ามาว่ากันนะครับไม่รีบเข้ามา รีบเข้ามาเลยนะครับณบัดนาวณบัดดาวตอนนี้เลยนะครับ ไม่รีบเข้าเดี๋ยวจะอดโอ ฟรีนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับ ทับคิวนะครับทับ ผมจะให้ OP ฟรีนะครับ นะฮะ ผมจะให้ OP ฟรีเลยนะครับ5คนแรกครับที่โทรเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นโฆษณา เข้ามาเลยครับมาช่วยกันทำแมปเลยนะครับจะให้ OP ฟรีนะครับ ฟรีเลย5คนนะครับ เร็วๆครับรีบๆเข้ามาครับ รีบๆมาเลยครับรีบๆเข้ามานะครับ OP ใครอยากได้เข้ามา50คนนะครับ ไม่เร็วๆก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายไม่รู้จะเอา intro ใส่หรือเปล่านะครับ ถ้า ผมไม่เอาใส่นะ intro ไม่เอาใส่ไม่เอาใส่ จะให้ OP ฟรีเลยนะครับ อย่าลืมนะให้ OP นะครับเอา OP ไหม ถ้าเอาก็เข้ามา เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน